ประกอบกับมีแอลกอฮอล์ด้วยจะทำให้สมองเริ่มเบลอสุดท้ายลืมไปเลยว่าตรงนี้เขาทำอะไรเขาอยู่
อ๋อ
นะครับจริงๆหลักการดมยาในยุคปัจจุบันนี้ก็คือทำให้ลืมและไม่เจ็บ
อ๋อ
หลักการเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับแต่นั่นคือในสถานที่ซึ่งไม่มียาอะไรเราไม่มีโปรโพฟอลเราไม่มี ยาดมเพื่อสลบและหลับสบายไม่มีเนี่ยก็ต้องใช้วิธีแบบบ้านๆไปก่อน
ดื่มเหล้าเนี่ยเลือดจะออกมากกว่าปกติเปล่าคุณหมอ
ดื่มเหล้าไม่ค่อยฮะไม่ค่อยจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยนะ ครับครับ
นะ
ครับแต่ที่คุณหมอบอกนี่เรื่องจริงผมเคยเรียนคุณหมอไปแล้วทีหนึ่ง
ครับ
ผมเปิดประตูแล้วไอ้ไม้มันทะลุเข้ามาตามนี่ออกไปนี่
ครับ ครับ
เสียบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็หักไม้แล้วไปโรงพยาบาลปิ่นเกล้าอย่างนี้เลยโทรศัพท์สั่งหมอผ่าตัดเตรียมห้องผ่าตัดเลยไปถึงปั๊บก็ทุกอย่างพร้อมหมดหมอก็บอกว่า
ครับครับ ครับ
ครูเพราะทหารเรือเขาเรียกครูครับ
ครับ
มันจะปวดมากเลยนะครับแล้วฉีดยาแก้ปวดเข้าไปที่ใต้เล็บเนี่ยมันไม่ได้เอาดิผมจะนั่นเลยนะลองเลยครับลองนะนั่งลองลองลอง ผมไม่ได้ร้องสักคำเพราะฟังไอ้หมอมันบอกร้องกูร้องไอ้นั่นมึง
ใช่
เนี่ยมันเป็นการที่เราไปสนใจหมอบอกมึงจะบ้าหรือไงวะกูร้องร้องร้อง
ถูกครับจริงๆถ้าหมอทำเป็นหมอก็จะชวนคุยเรื่องอื่นแล้วก็อยู่ดีๆก็
ร้องสิครับร้องอ้าว
ใช่ใช่ค่ะ
กระตุบกระตุบไปมันไม่ทันรู้สึกด้วยซ้ำเอาดึงไปแล้วเหรอ
ครับแล้ว
อย่างนี้
พอเสร็จแล้วหมอบอกเอ้าทำไมครูไม่ร้องอ่ะบอกกูตกใจมึงเลยนะ
<laughs> ใช่
ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แม้แต่เรื่องกล้ามเนื้อเมื่อกี้ผมยังติดใจเพราะว่าเมื่อวัน เสาร์ดนตรีสีลุงเอาตัวอย่างนี้ออกคนโทรมาถามกันเยอะเลยว่า มันเป็นอย่างนี้ จริงหรือ อาจารย์อุบลไปเจอจริงๆเลยหรือคนเนี้ย
อ๋อจริงๆค่ะ
นะฮะ
คืออย่างนี้ มันเป็นกรณีที่ตัวอาจารย์เองเนี่ยรักษาคนไข้รายนี้ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็มันหาทางออกไม่ได้
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาก็ มาคลินิกอาจารย์และต้องการให้อาจารย์ฉีดยาอย่างเดียว
ครับ
และ
ฉีดยาแก้ปวด
ฉีดยาแก้ปวดอย่างเดียว
อืม
ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์เองก็ทะเลาะกับเขาทุกครั้งเพราะอาจารย์ไม่อยากจะลงเข็ม
อืม ฉีดมากก็ติดอีก
และ ฉีดมากก็ติด เพราะอาจารย์กังวลกลัว
ใช่
ครับ
คนไข้ติด
ครับ
เพราะว่าเชื่อไหมว่าที่โรงพยาบาลที่อาจารย์ทำงานอยู่ มีคนไข้อยู่ประมาณ3คนที่ติดยามากๆ เช้ามา ถ้าเจอหมอบางคนไม่ให้
อืม
เขาก็จะมาตอนอีกเวรหนึ่ง
เจออีกหมอน
เจออีกหมอหนึ่งอีกหมอหนึ่งใจอ่อนก็จะให้ ถ้าไม่ให้อีกก็จะต้องมาเที่ยงคืน คืออย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องได้รับการฉีดยา
ครับ
ขนาดน้ำท่วมอ่ะถึงโรงพยาบาลอ่ะถึงอกอ่ะ
อืม
ยังต้องมา เพราะนี่คือเขาเรียกว่าอาการติดยาขั้นรุนแรง
ใช่ เป็น addict จริงๆ
ถูกต้องและที่สำคัญที่สุดนะคะ ฉีดจนสะโพกเนี่ยมันบุ๋มลงไปเลยอ่ะหากล้ามเนื้อตรงสะโพกไม่มี
อืม
และอีตรงแขนก็ฉีดจนดันสลิงไม่เข้าอ่ะ
อืม
นี่คือการติดยาอย่างร้ายแรงก็คือโรคที่คุณหมอทำ
ครับ
เนื่องจากคุณหมอบางคนเนี่ยอ่ะสั่งด้วยความเสียไม่ได้ บางคนสั่งเพราะว่าเขาปวดจริง
เป็นรูทีน
เป็นรูทีนไปเอามาก็ให้ไปจะได้หมดหมดไปทำนองนั้น อาจารย์ก็เห็นสภาพคนไข้รายนี้ก็กังวล กลัวคนไข้รายนี้จะติดอีก
อืม
ก็เลยบอกว่าอันนี้คือเรื่องจริงจริงๆถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะถ้านะคะก็คือยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงจริงๆแต่โอกาสที่จะทุกคนจะหายเนี่ยอาจารย์ก็บอกมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะ
อ่า ครับ
มันไม่ใช่ไส้ติ่ง
ครับ
ถ้าไส้ติ่งเนี่ยคุณรู้ว่าเป็นไส้ติ่งปุ๊บผ่าตัดปุ๊บเอาไส้ติ่งออกนี่คุณหายทันที
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นที่ระบบสมองระบบกล้ามเนื้อระบบประสาท มันขึ้นอยู่กับต้นทุนสุขภาพของคุณว่าคุณเป็นมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
และสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรเนี่ยมันออกฤทธิ์ตรงกับที่คุณเป็นพอดีเนี่ยมันก็ happy และที่สำคัญที่สุดถ้ามันขจัดสารพิษออกได้เนี่ย และมันไปเสริมสร้าง อะไรอะเซลล์สมองให้ดีขึ้น ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อลดอาการอักเสบของสมองและ ไปตรงที่จุดสมองพอดีเนี่ย มันก็คลายหมด
อืม
อาการคลายของบริเวณสมองเนี่ยมันก็ช่วยให้ระบบต่างๆดีขึ้นซึ่งตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้ว่าไปอะไรอ่ะ ไปดูแลเขาอย่างใกล้ชิดไม่ใช่นะคะเขามาก็ฉีดยาแล้วให้เขากลับเขาเป็นก็มาไม่ได้ว่าเป็นคนไข้ที่แบบ VIP ต้องดูแลต่อเนื่องอะไรไม่ใช่คือคนไข้ที่ walk in เข้ามาก็รักษาเสร็จก็ก
ครับ ครับ
ลับเสร็จก็ไปดูแต่แปลกใจตรงที่ว่า อาจารย์กังวลก็คิดอยู่ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ใจนะคะเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าเขาเก่งมาก
อืม
ครับ
นะคะแต่ปรากฏว่าเห็นคุณแม่มาซื้อตกใจ แล้วซื้อทีไม่ได้ซื้อแน่นอน3
อืม
ขวดค่ะ
ครับอืม
อืม
ซื้อที3 ขวดอันนี้เรามาดูนะคะว่าเพราะอะไรอาจารย์ถึงบอกได้เลยว่า อาจารย์ถึงขยันขยอให้เขาเอา สมุนไพรตัวเนี้ย ไปดื่ม
อ่า
เพื่อที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตท่านดีขึ้นอันดับแรกสุดเนี่ยก็คือ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบเอากล้องไหนดีเอ่ยเอากล้องนี้ก็แล้วกันนะคะ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
อาจารย์บอกได้เลยนะคะว่าจากรายงานการวิจัยเอากล้องค้นมานิดนึงนะคะจากรายงานการวิจัยทางเภสัชวิทยาของผักก้านตองที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ พบเลยนะคะว่าอันนี้เอาน้ำดื่มสมุนไพรก้านตองเนี่ยมาคั้นนะคะแล้วก็เอามานะคะมาทดลองในหนู โดยที่ อะไรฮะ ให้หนูตัวนี้มีการอักเสบบริเวณอุ้งเท้า แล้วก็หยด สารก้านตองลงไป และพบเลยนะคะว่า มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากต้านการอักเสบแล้วเนี่ย ยังตัดวงจรการเจ็บปวดอีกเช่นกันนะคะจากรายงานการวิจัยอีกเช่นกันนะคะก็มีสารหลายตัวเลยทั้งหมด4ชนิดเนี่ยนะคะ4-5 ชนิดเนี่ย ปรากฏว่าพอหลังจากที่หยดสมุนไพรก้านตองแล้วเนี่ย สามารถที่จะตัดวงจรตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสารตัวเนี้ยก็คือไซโตออกซิจีเนสได้ สารตัวเนี้ยเป็นบ่อเกิดหรือเป็นขบวนการ ที่ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าโพสตาแกนดินซึ่งเป็นสาร ที่จะทำให้เกิดการอักเสบ ดังนั้นนะคะเขาบอกได้เลยนะคะดังนั้นว่า พอตัดวงจรก็คือตัดไซโตออกซิจีเนสก็ไม่เกิดขบวนการโพสตาแกนดินเพราะฉะนั้นจากรายงานการวิจัยก็เลยสรุปว่า ผักก้านตองเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ นอกจากนั้นแล้วยังพบว่าสารเคมีของผักก้านตองเนี่ยยังยับยั้งเอนไซม์ไซโตออกซิจีเนสในหลอดทดลองได้เป็นอย่างดี อันนี้คือกรณีที่1ก็คือต้านการอักเสบพอต้านการอักเสบแล้ว ก็ยังบอกได้เลยนะคะว่ามันไปต้านการอักเสบที่ระบบหลอดเลือดด้วย เรามาดูอีกงานวิจัยที่สนับสนุนว่าทำไมคุณสมชายถึงดีขึ้น งานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยเขาเรียกว่าผักก้านตองกับการต้านออกซิเดชันออกซิเดชันก็คือ อนุมูลอิสระที่มันล่องลอยอยู่ในร่างกายคนเราเขาบอกเลยนะคะว่าสามารถที่จะจับอนุมูลอิสระ นะคะ แต่อ่อนกว่าวิตามินอ e นะคะแต่อ่อนกว่าเขาก็ยอมรับว่าอ่อนกว่าวิตามินอ e แต่สามารถที่จะป้องกันและจับอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีด้วยแต่อ่อนกว่า และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เสริมกันก็คือต้านความเหนื่อยล้าหรือต้านเขาเรียกว่าต้านไอ้กล้ามเนื้อต่างๆที่มันแข็งเกร็งอะนะคะตัวอาจารย์คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นโดยหยดที่หนูเนี่ยประมาณ500มิลลิกรัม
อืม
ต่อน้ำหนักตัวนะคะและติดต่อกันประมาณ4สัปดาห์มีฤทธิ์ต้านความเหนื่อยล้าไอ้ต้านความเหนื่อยล้ามันก็คือพวกกล้ามเนื้อต่างๆอาจารย์คิดอย่างนั้น ผลปรากฏว่าได้ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุด เรานำหนูกลุ่มนี้มาเจาะ ปริมาณแอมโมเนียในพลาสมาลดลงก็คือไม่มีการสะสมแอมโมเนียในเลือดในกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นตัวนี้ อาจารย์ก็คิดว่า คุณสมชายเนี่ย จะดีตรงนี้ และมันเสริมด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับระบบสมองค่ะท่าน คุณสมชายเนี่ยมีปัญหาก็คือเสพยาเสพติด
ครับ
แล้วทำให้สมองเนี่ยค่อนข้างจะฝ่อ
ครับ
แล้วก็การควบคุมต่างๆเนี่ยมันจะแย่นะคะมันก็ส่งผลเลยเรามาดูนะคะอันนี้ก็เป็นอีกงานวิจัยหนึ่งก็คือสมุนไพรน่ารู้เกี่ยวกับกระชายดำนะคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับระบบ ประสาทและระบบสมองอันนี้เป็นงานวิจัยของคนไทยเลยนะคะเขาบอกเลยนะคะว่ารายงานการวิจัยเนี่ย สามารถที่จะป้องกันสมอง ในภาวะหลอดเลือดสมองเขาระบุเลยนะ และที่สำคัญที่สุดนะคะทำให้ความหนาแน่นของเซลล์ประสาทในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ฮิปโปแคมปัสนี่ก็คือสมองที่ควบคุมระบบต่างๆในร่างกายนะคะและ นอกจากนั้นนะคะต้องดื่มประมาณ200มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวนะคะและติดต่อกันประมาณ2สัปดาห์จะทำให้สมองและการตายของเซลล์ประสาทและขนาดของสมองที่ขาดเลือดลดลง ซึ่งอาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่า สารสกัดดังกล่าวสามารถที่จะลดอนุมูลอิสระ และแถมด้วยฤทธิ์ของสมุนไพรตัวนี้ลด ความกังวลต้านความซึมเศร้า มันส่งผลโดยตรงเลยค่ะนะคะแล้วก็กระตุ้นสารหัวเราะอีก ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยนะคะว่า จิตใจดีไม่ซึมเศร้า หลอดเลือดสมองดี กล้ามเนื้อสมองดี และกล้ามเนื้อร่างกายก็จะดีขึ้นต้านการอักเสบมันประจวบเหมาะลงตัวไปมันก็เกิดเห็นผล ขออนุญาตแถมอีกนิดนึงนะคลินิกอาจารย์เนี่ย จะให้ยาสมุนไพรคนไข้ก็ต่อเมื่อ รักษายาแผนปัจจุบันแล้วเห็นว่า มันเจอทางตัน หรือเขาเรียกว่าจนมุมตัวอาจารย์เองบางครั้งเนี่ยจนมุมในการรักษานะคะท่าน อาจารย์คิดอย่างนี้เลยนะคะว่าแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่า ยาออกฤทธิ์เร็ว แรง ดีเห็นผล ทันใจ แต่ผลข้างเคียงมีแต่โลกเนี่ยมันวิวัฒนาการไปยาแผนปัจจุบันบางครั้ง มันเข้าถึงเหมือนกันแต่มันรองานวิจัย อีก7 ปีหรือ10 ปีมันถึงจะออก
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะงานวิจัยที่ออกมาแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ย มันคือยาในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเนี่ยต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับยาในอนาคตได้เลยด้วยน้ำดื่มสมุนไพร ที่บอก ก็คือทั้ง3ตำรับของเรา และสัดส่วนในการผสมเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะว่า ท่านไม่ต้องไปต้ม กระชายดำเท่านี้ต้มก้านตองเท่านี้ต้มอันนี้มันเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว ดื่มได้เลยค่ะเพราะว่าสัดส่วนเนี่ยมันพอเหมาะ แล้วทำให้คุณภาพชีวิตท่านดี นะคะ
ถูกต้องเลยครับอยากจะใส่เสื้อสวยๆไปซื้อเลยครับไม่ต้องไปเรียนตัดเสื้อ กรณีคุณสมใจเนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงเลยครับแต่ว่าแฟนๆเราบอกให้ถามอาจารย์อุบลเพราะอาจารย์อุบลไป คุณสมชายค่อยยังชั่วเมื่อไหร่ เราจะเชิญมาที่สถานี แต่ถ้ายังไม่ค่อยยังชั่ว ผมจะไปดูเองเลย ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ท่านถามมากันเยอะมากที่ถามมาเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับ
อ่า อ่า
เขาถามมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะได้ไปบอกคนที่เป็นอย่างนี้ต่อไปมันได้กุศล
อ่า
เพราะว่าเขาบอกไอ้เนี่ยไม่มีทางเลือกแล้ว
อ่า
เนี่ยมันต้องเลือกอันเดียว คือเลือกแบบที่ประธานองคมนตรีให้นายกปูให้เน็กไทไป
ค่ะ ให้
ของขวัญปีใหม่แล้วเขียนแทนคุณแผ่นดิน ก็ยังมาถามอีกให้มาทำไมเนี่ยผู้หญิงได้เน็กไทก็บอก
ในโลกโซเชียลเขายังคุยกันอยู่ฮะว่าแปลว่าอะไร
คุณหมอรู้ไหมครับแปลว่าอะไร
ก็ไปผูกคอตาย
แปลว่าอะไรครับ
ให้พวกเขาตายฮะ เหมือนมาเฟียครับเอาดูแลลูกให้อะไรเอาไป
อื
อ่
ม
เองทำความผิดเองเอาไปเลยอัวดูแลลูกเลยเองเอาไปเลย
า เอ๊ะแต่ท่าน หนูว่า มันน่าจะให้อะไรของผู้หญิง กับ คนนี้
เอาแต่ว่าไอ้นี่มันง่ายฮะ
ครับ
คือเน็กไทให้กับผู้หญิงเนี่ยมันชัดเลย
ครับ
เอามาทำไม
แต่ปัญหาคือคนที่ได้รับเข้าใจไหมฮะ
<laughs> อ๋อ
นี่อะดิ
นี่น่ะสิ
คนอื่นขายให้แล้วที่เน็กไทเขียนด้วยว่า
บอกหยิบ ค่ะ
ให้แทนคุณแผ่นดิน
ครับ
ก็แปลว่ามึงไปผูกคอตายซะแล้วมึงก็จะได้แทนคุณแผ่นดินโอกาสสุดท้าย
ใช่
ใบ้ให้รู้
ค่ะ
มิฉะนั้นต้องเดินทางไกล
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า hoarding disorder แปลว่าพวกชอบสะสมของ
ครับ
อืม
นะครับบางคนก็สะสมรถมีตังก็สะสมไปไม่ว่ากันบางคนก็สะสมเสื้อผ้า นะครับในวอร์โดรบมีเสื้อผ้า800ตัวก็ไม่ว่ากันถ้าท่านมีตังซื้อก็ซื้อไป แต่คนบางคนนะครับช้อปปิ้งกัน เสพติดการช้อปปิ้ง คือตังไม่มีแล้วก็ยังต้องไปดิ้นรนพล่านหาขอบัตรเครดิตขอตังนิดนึงขอยืมนิดหน่อยเพื่อไปซื้ออะไรบางอย่าง
อืม
ซื้อมาแล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วเกิดอาการหดหู่แย่แล้วเราซื้ออีกนะครับเมื่อใดก็ตามเสพติดอะไรถึงขั้นซึ่งตัวเองมีปัญหาทั้งทางตัวเองครอบครัวคู่ครองสังคม นะครับและหรือทางจิตใจตัวเองรู้สึกอีตอนเสพนะอยากมีความอยากแต่พอเสพไปแล้วรู้สึกแย่นะครับอยากแล้วแย่อย่างนี้ทางการแพทย์เราถึงจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมการเสพหรือ
อืม
addict ที่มีปัญหา เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านพูดขึ้นมาเรื่องคำว่าเซ็กส์ คือจริงๆสมัยก่อนในการแพทย์เราก็ไม่ได้นึกว่าจะมีภาวะนี้นะครับจนกระทั่งมีงานของ Patrick Carnes เขาก็ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นว่า มันมีคนกลุ่มแปลกๆอย่างนี้อยู่
อืม
นะครับคือโอเคเรื่องบนเตียงเป็นเรื่องซึ่งผู้ชายผู้หญิงปกติย้ำว่าถ้าปกติ
ครับ
ฮอร์โมนยังดียังไม่แก่เกินไปอวัยวะใช้ได้มันก็เป็นเรื่องกิเลสที่จะต้องสืบพันธุ์กิเลสที่จะมีความสุขถูกไหมครับทีนี้ก็กลับมาเรื่องปัจจัยเดิมถ้าเป็นกิเลสที่เสพแล้วสบายใจเสพแล้วคู่ครองคู่สมรสโอเคเสพแล้วหน้าที่การงานไม่มีปัญหา